สนับสนุนโดย น้ำยาบ้วนปากสมุนไพรซูเปอร์คลีน ยิ่งใช้ยิ่งสะอาดล้ำลึก มาแล้วค่ะ บอยแบรนด์ลูกทุ่งมาอีกวงแล้ว วงนี้มีนามว่า 3with1 ที่มาที่ไปมารวมตัวกันได้ยังไง และซิงเกิลแรกของพวกเขาจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา 3with1
ผม MJ ครับ
ผมเบสครับ
น้ำดกสุดหล่อจ้ะ
ก็คือเรามีผู้จัดการคนเดียวกันครับ แล้วก็ผู้จัดการเนี่ยกำลังคิดโปรเจกต์อยากทำบอยแบนด์ก็เลยเอาพวกเรา3คนมาโปรเจกต์ 3with1 ครับ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยครับ
เขาไปเจอเราที่ไหนเอาแต่ละคนเนี่ยเขาไปเจอเรา
โอเค
อ่ะ
ที่ไหนมาถึงชวนมา
ผมเจอที่ Facebook ครับ <laughs> จริงๆ
อ่าอ่า
ผม add เขาไปแล้วเขาก็ชักชวนมาลองให้ร้องเพลงให้ฟังหน่อยอะไรเงี้ยก็ อยู่กันมาก็เลยเขาก็พาไปเรียนร้องเพลงครับ
ผมก็รู้จักจากทำงานที่ 90 ลูกทุ่งรักไทยนี่แหละครับ เป็นโปรโค
อ่า
ส่วนผมนะครับตอนแรกก็คือประกวด To Be Number One Idol นะครับผมแล้วพี่ไก่ก็ไปเจอบอยแบนด์บ้านๆ เป็นคอนเซปต์ที่แบบ พี่ไก่นึกได้หลังจากเราซ้อมตอนแรกเราจะแบบจัดเป็นบอยแบนด์แบบปกติทั่วไปเลยพรีเมียมแต่ว่าหลังซ้อมเสร็จวันหนึ่งอ่ะพี่ไก่มานึกได้แบบเออ อยากจะเปลี่ยนแนวใหม่เอาเป็นคอนเซปต์นี้ได้ไหมบอยแบนด์บ้านๆเธอไปคิดมานะน้ำโด่งแล้วผมก็ไปเขียนเพลงนี้ขึ้นมา แล้วก็ส่งให้พี่ไก่พี่ไก่ว่า สุดยอดมันก็จะเป็นแนวเพลงที่แบบผสมผสานระหว่างลูกทุ่งกับป๊อป แล้วก็จะมีพวกแรปพวกอะไรผสมบ้างครับ เพลงนี้เป็นเล่าถึงแบบตัวตนของพวกเรานะครับก็คือตามที่พี่ไก่ให้โจทย์มาเลยให้แบบ เอาความเป็นตัวตนของพวกเราใส่เข้าไปผมก็จะนึกถึงแบบเรื่องพี่เอ็มเรื่องพี่เบสแล้วก็เอามาเขียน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 กับเรื่องตัวเองด้วยแล้วก็เขียนลงเรื่องเรามันก็จะเป็นเกี่ยวกับ เด็กชาวบ้านบ้านนา อยากเป็นบอยแบนด์เหมือนพี่เอ็มเล่ามาครั้งหนึ่งอะเอาไอ้เขาเรียกว่าอะไรไม้แขวนผ้าเอามาทำเป็นไม้อะไรเงี้ยผมก็นึกภาพแล้วก็มาเขียนเป็นเพลงออกมาอย่างนี้ครับ
บอกว่านาอยากเป็นบอยแบนด์
ยากครับ ผมก็แบบว่าไม่มีพื้นฐานเลย ก็ แบบว่าจากเต้นไม่เป็นเลยร้องไม่เป็นเลยครับ
เหมือนเบสเลยครับเต้นไม่เป็นร้องไม่เป็นเลยครับผมก็มาฝึกเอาครับผม
ครับมันก็ยากยากในระดับหนึ่งเพราะว่าเราต้องทำงานร่วมกันเป็นทีมใช่ไหมครับแล้วแบบเราไม่รู้ว่าต้องแบบพร้อมกันอีกความพร้อม
เวลา
เสียงใช่เวลาอะไรหลายๆอย่างมันต้องไปด้วยกันได้
ก็คือไม่คิดว่าตัวเองจะมาอยู่เบื้องหน้าครับผมว่าก็แค่ชอบเฉยๆว่า ชอบร้องเพลงแล้วก็ไม่คิดว่าจะแบบมายืนตรงนี้ครับผมก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองครับ
ผมก็เหมือนกันครับ ก็แบบว่าไม่เป็นมาก่อนเลย ก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะมาอยู่จุดนี้ได้ยังไงเหมือนกันครับ ก็ฝึกฝน
ส่วนใหญ่ผมก็จะเป็นแบบ ถนัดทางด้านเบื้องหลังมากกว่า ผมเล่นดนตรีไงช่วงม.ต้นผมก็จะเป็นถนัดเป็นนักดนตรีแล้วก็โปรดิวเซอร์ทำดนตรีคุมงานทำเพลงให้คนอื่นมากกว่าไม่นึกว่าจะมาอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะ
ตอนนี้ก็ยอดวิวขึ้นเรื่อยๆครับผมก็ชาวบ้านแถวบ้านผมอุดรนะครับผมเป็นคนอุดรนะเขาก็แชร์กันไปเขาก็บอกเด็กเด็กนี้ก็น่ารักดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชมมาครับจังใดก็อย่าลืมไปฟังด้วยครับบอยแบนด์บ้านๆนะครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมป้าๆพี่ๆน้าๆอาๆขอบคุณหลายครับผม
ก็ติดตามได้ที่ YouTube V6 Music นะครับ
IG 3with1 ด้วยครับ
ฝากบอยแบรนด์น้องใหม่ 3with1 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนๆ ทุกคนด้วยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย